ท่านนายกต้องอู้เป็นกำเมืองสักน้อยนึงนะครับ ที่เดินทางมาเชียงใหม่ท่านนายกจะได้อู้จากับพี่น้องชาวเชียงใหม่อู้เป็นกำเมืองสักน้อยนึงขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกรัฐมนตรีครับ
เรียนเชิญท่านเลยเจ้า
เรียนเชิญครับ
อู้อู้พอได้
เชิญครับ
สวัสดีครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรัฐมนตรี แขกผู้มีเกียรติชาวเชียงใหม่ที่รักทุกคนครับ วันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มา ร่วมงานประเพณี ลอยกระทงการจัดประกวดกระทงใหญ่ประจำปีที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ยินชื่อเสียงมานานว่า เป็นประเพณีที่ควรจะต้องมา เป็น ต้นทุนใหญ่สำหรับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกทั้งในและต่างประเทศครับ ผมขอให้ทุกท่าน ที่มาในวันนี้ มาร่วมในพิธีลอยกระทง จงมีความสุข ปลอดภัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลอยความทุกข์ ความโศกและถ้าใครมีโรคภัยก็ขอให้ไปกับกระทงอันนี้ขอให้ปีต่อๆไปจงเป็นปีที่ดีขึ้น เรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะขอให้เราช่วยกัน ต้อนรับเขาให้เป็น แขกที่มีความประทับใจแล้วกลับมาเยือน ประเทศไทยอีกครับขอบคุณครับ
ยินดีท่านนายกนักๆ
อู้อู้พอได้
เชิญครับ
สวัสดีครับเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านรัฐมนตรี แขกผู้มีเกียรติชาวเชียงใหม่ที่รักทุกคนครับ วันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มา ร่วมงานประเพณี ลอยกระทงการจัดประกวดกระทงใหญ่ประจำปีที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ยินชื่อเสียงมานานว่า เป็นประเพณีที่ควรจะต้องมา เป็น ต้นทุนใหญ่สำหรับซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเป็นที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวมาจากทั่วโลกทั้งในและต่างประเทศครับ ผมขอให้ทุกท่าน ที่มาในวันนี้ มาร่วมในพิธีลอยกระทง จงมีความสุข ปลอดภัย มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ลอยความทุกข์ ความโศกและถ้าใครมีโรคภัยก็ขอให้ไปกับกระทงอันนี้ ขอให้ปีต่อๆไปจงเป็นปีที่ดีขึ้น เรามีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเยอะขอให้เราช่วยกัน ต้อนรับเขาให้เป็น แขกที่มีความประทับใจแล้วกลับมาเยือน ประเทศไทยอีกครับขอบคุณครับ
ยินดีท่านนายกนักๆเลยครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
ท่านจะชมขบวนกับเฮาก่อนกับเจ้า อ๋อสักกำเจ้า
ภาษาอังกฤษนิดนึงครับ
เชิญครับ
เจ้า
Dear friends, visitors, Excellencies, Lovely, isn't it?
งดงามมากๆเลยครับพลุในวันนี้เป็นการบ่งบอกถึงความดีใจของชาวเชียงใหม่
ค่ะ ใช่เจ้า
และความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดเชียงใหม่ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีรัฐบาลในชุดนี้ด้วยนะครับและในโอกาสนี้ครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้พูดคุยกับทางเทสลาด้วยนะครับ
แม่นละ เจ้า เจ้า
ครับ
อ่าโอเคค่ะเป็นการส่วนตัวไปแล้วเรียบร้อยนะจริงๆแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศของความรู้สึกในวันนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้รับความรักนะคะชาวเชียงใหม่และเราอยากจะเป็นเราได้รับเกียรติอย่างสูงทีเดียวท่านเป็นกันเองกับพวกเรามากนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นความสุขต่างๆด้วยเพราะว่าต่อจากนี้ไปท่านจะได้ให้เกียรติสำหรับการชมขบวนนะคะซึ่งการประกวดขบวนกระทงใหญ่ในทุกๆปีเนี่ยนะคะเป็นการประกวดโดยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะในช่วงลำดับต้นที่ผ่านไปนะคะ
นะครับ รณรงค์สำหรับการจัดงานประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ในค่ำคืนวันนี้แล้วก็เป็นโอกาสอย่างยิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินพร้อมกับคณะได้เดินทางมาในวันนี้นะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดผ่านทางเพจของกรมประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ท่านที่อยู่ตาม
ขณะนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสิน
จังหวัดต่างๆได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของประเพณีเดือนยี่เป็ง
ได้เดินทางลงไปบริเวณท่าน้ำเพื่อร่วมลอยกระทงในเทศกาลประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ประจำปีสองพันห้าร้อยร้อยหกสิบหก
ของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้แล้วถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกท่านได้มาเที่ยวนะครับจังหวัดเชียงใหม่เที่ยวได้ทุกวันครับซึ่งขณะนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ ก็กำลังลงไป
พร้อมกับคณะแล้วนะคะ
ลอยกระทงที่เป็นกระทงใบไม้นะครับ
ซึ่งการลอยกระทงในครั้งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะลอยกระทงใบไม้
ก็หวังว่าทุกท่านที่ชม ทั้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ณที่นี้แล้วก็
ซึ่งกระทงใบไม้มีความพิเศษค่ะคุณนกร
ที่อยู่ชมการถ่ายทอดสดจะมีความสุขไปด้วยกันนะครับ
เป็นกระทงใบไม้จากใบตองตึง
สำหรับในช่วงนี้นะคะ
ที่ช่วยแก้ปัญหาไฟป่าฝุ่นควันพีเอ็ม
มนต์เสน่ห์แห่งวัฒนธรรมและประเพณีที่งดงามค่ะสืบทอดมาอย่างยาวนานนะคะประวัติศาสตร์ที่จารึกเอาไว้จากรุ่นสู่รุ่นนะคะสำหรับเรื่องของประเพณีที่มีความงดงามในเดือน
สองจุดห้าในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ภาคเหนือค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีสื่อมวลชนมา
ที่ถ่าย
ร่วมเก็บภาพบรรยากาศที่ท่านนายกรัฐมนตรีมาร่วมลอยกระทงกับชาวเชียงใหม่เป็นจำนวนมาก
น้ำแล้วมีนี้นะคะจากวันเวลาสู่วันเวลาค่ะท่ามกลางแสงแห่งรัตติกาลประทีปเบิกฟ้าสร้างสุขทุกดวงใจให้มาสำหรับผู้ที่มาเยือนเชียงใหม่นะคะที่เป็นนครแห่งความสุขอย่างแท้จริงค่ะและนครแห่งความสุขวันนี้เรามีความสุขเรามีรอยยิ้มกันอย่างเต็มที่นะคะสำหรับการจัดงาน
การจัดงานในครั้งนี้เป็นวันที่สามแล้วค่ะก็จะมีการประกวดสำหรับขบวนแห่กระทงใหญ่ชิงถ้วยพระราชทานนะคะจากที่
ก็จะมีการประกวดสำหรับขบวนแห่กระทงใหญ่ นะคะจาก
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับจะเป็นท่าน้ำตรงบริเวณหน้าที่ทำการเทศบาลนครเชียงใหม่
ประตูท่าแพนะคะถึงสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะแล้วก็จะมี
สีเสียงและสื่อผสมค่ำคืนแห่ง
เป็นท่าน้ำที่ท่านนายกรัฐมนตรีร่วม
ค่ะเชียงใหม่นครแห่งความสุขและความสง่างามนะคะซึ่งเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาก็มีการแสดง
ลอยกระทงกับชาวเชียงใหม่ของเราครับ อย่างที่บอกว่ากระทงที่ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สนับสนุนไปกับ
เรียบร้อยแล้วนะคะกิจกรรมสำหรับความ
กระทง ตองตึง
จากใบตองตึงค่ะ
สุข แห่งสายน้ำนะคะยี่เป็งล้านนาเชียงใหม่นะคะเป็นการตกแต่ง
จากใบตองตึงนี่คือเป็นการแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นควัน
ท่าน้ำค่ะเพื่อที่จะให้เข้ากับบรรยากาศของงานประเพณียี่เป็ง
พีเอ็ม สองจุดห้าในพื้นที่ภาคเหนือ เพราะว่าในพื้นที่ป่าของทางพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จะมีใบตองตึงค่อนข้างเยอะค่ะ
และเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ข่วงประตูท่าแพค่ะก็มีการจัดงานนะคะสำหรับเรื่องของการประกวดเวทีและถ้วยขบวนยี่เป็งเชียงใหม่หลากหลายกิจกรรมนะคะทั่วเมืองในนครเชียงใหม่นี้
ซึ่งใบตองตึงเวลาร่วงโรยลงจากต้นแล้ว จะติดไฟแล้วก็ลามค่อนข้างง่ายเพราะด้วยความที่ใบตองตึงนั้น
ประดับประดาไปด้วยแสงไฟที่มีความงดงามค่ะพร้อมกับการละเล่นต่างๆที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมเพื่อสะท้อนให้เห็น
มีน้ำมันอยู่ตรงบริเวณใบค่อนข้างมากนั่นเองค่ะ การนำใบตองตึง
พลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นั้นก็คือ festival นั่นเองนะคะแล้วก็ festival ในครั้งนี้ถือว่าเป็น World
มารีไซเคิลหรือว่านำมาประดิษฐ์ เป็นกระทงก็ถือได้ว่า เป็นอะไรที่ช่วยแก้ปัญหาเรื่องมลพิษ
ของจังหวัดเชียงใหม่
ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่ใกล้ชิด
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันนี้ครับ
มากๆเลยค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านก็ได้ร่วมลอยกระทงกับพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ด้วยนะ
โอกาสแบบนี้หาได้ยากนะคะคุณนกร
ใช่ครับนอกจากจะเห็นบรรยากาศของนักท่องเที่ยวแล้วก็
ครับใครเป็นเอฟ ซี ครับขอเสียงหน่อยครับ
ชาวเชียงใหม่ที่มาต้อนรับแล้ว
โดยวันนี้ท่านใช้กระทงที่เป็นกระทงใบไม้ใช่ไหม
ยังจะเห็นว่า คนที่ร่วมขบวนก็ยังสามารถ
ใช่ครับ
สัมผัสใกล้ชิดกับท่านนายกแบบไม่ถือตัวด้วย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็วันนี้เรามีสาวเชียงใหม่มาด้วยคุณอุ๊งอิ๊งครับขอเสียงให้สาวเชียงให่ม่หน่อยครับ
มีทั้งถ่ายรูปถ่ายเซลฟี โบกมือทักทาย
ต้องอู้เป็นกำ เมืองกับเจ้าสาวเชียงใหม่นะเจ้า
shake hand ก็ได้ด้วย
ยินดีเจ้านักนะเจ้าขอบคุณสำหรับพระท่านนายกรัฐมนตรีนะเจ้าและก็คุณอุ๊งอิ๊งรวมไปถึงคณะผู้ติดตามตัวนะเจ้าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเจ้าที่สร้างบรรยากาศที่ดีๆให้เกิดขึ้นสำหรับที่เมืองเชียงใหม่ของเฮาตยนะเจ้าถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่เฉลิมฉลองนะเจ้าวันเพ็ญเดือนสิบสองของเฮานะเจ้าสำหรับวันประเพณีเดือนยี่เป็งของเฮาในปีนี้ตยนะเจ้า
รัฐมนตรีเมื่อเสร็จสิ้นจากการร่วม
ตะกี้นี่เนี่ยจะเอา
งานประเพณีลอยกระทง เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรี
ท่านนายกยังเตลตักพี่น้องชาวเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรี
ก็จะไปยังศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา
ท่านบอกว่ามีความสุขแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่เดินทางมาร่วมในงานประเพณีเดือนยี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้
ท่านไปที่นี่เพราะอะไรท่านจะไปหารือค่ะ ประชุมหารือร่วมกับทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับพร้อมกับ
สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือที่จะมาร่วมประชุมในครั้งนี้พร้อมกับท่านนายกรัฐมนตรี
คุณอุ๊งอิ๊งนะครับสาวเชียงใหม่เป็นความภาคภูมิใจของเราชาวเชียงใหม่ การจัดงานในวันนี้โดยเทศบาลนครเชียงใหม่ท่านนายกอัศนีบุญนุปกรณ์
รวมไปถึงภาคเอกชนภาคประชาชนภาควิชาการสภาลมหายใจเชียงใหม่และกองทุนวีเลิฟเชียงใหม่ในประเด็นเรื่องของแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กพีเอ็มสองจุดห้าค่ะ
พร้อมกับคณะผู้บริหารของทางเทศบาลนครเชียงใหม่ด้วยนะครับวันนี้นับว่าเป็นเกียรติในการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งหรือว่าลอยกระทง ของจังหวัดเชียงใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหกในวันนี้เชียงใหม่เที่ยวได้ทุกวันนะครับถ้าทุกท่านมีโอกาสนักท่องเที่ยวก็สามารถจะมาเที่ยวชมงานของเราได้ในวันนี้ครับ
ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา
ขอบคุณค่ะนะคะอย่าลืมนะคะมาท่องเที่ยวเมืองเชียงใหม่ด้วยนะคะมาในครั้งนี้แล้วก็มากันได้ทุกวันเช่นเดียวกันนะคะเมืองเชียงใหม่จะเป็น best destination นะคะสำหรับจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่มีความสุขที่สุดนะคะ
พร้อมกับจัดมอบนโยบายด้วยนะคะ ในการตรวจแถวความพร้อมของกำลังพล ยานพาหนะ ในการปฏิบัติงานป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
ขบวน
พี เอ็ม สองจุด ห้าค่ะ
As you can see here, like right now in Chiang Mai, Thailand here, we have a very good weather, and we would like to promote the beautiful cultural and also traditional to all the people all around the world. And we want to say that Chiang Mai is one of the destinations
และหลังจากนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะ
that we all can come visit.
ได้ออกเดินทางไปยังข่วงสันกำแพง ตำบลสันกำแพง
Anytime that you want to take a break, that you want to have some good time, you want to feel relaxed, so please come and join
จังหวัด เชียงใหม่ ของเราครับ แล้วก็ไป ถึงที่ข่วงจะ ได้พบกับ ชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อป
and have a good time here in Chiang Mai, Thailand.
สนับสนุน ซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของการทำร่ม ครับแล้วก็ยังจะได้
อืมค่ะ
พูดคุยกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็สำนัก
ในนามของจังหวัดเชียงใหม่ยินดีท่านนายกรัฐมนตรีมากๆเลยครับในวันพุธท่านก็จะมีภารกิจในพื้นที่
วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ในการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ที่อำเภอสันกำแพงด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ
จังหวัดเชียงใหม่อย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปัญหา พี เอ็มสองจุดห้าที่ท่านได้ให้ความสำคัญ
ท่านนายกรัฐมนตรีจะเดินทาง
แล้วก็จะเป็นเรื่องที่จะต้องเร่งแก้ไข
ไปถึงลานสังคีตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
วันนี้ในนามของจังหวัดเชียงใหม่กราบขอบพระคุณท่านเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
ไปเพื่อที่จะพบปะกับนักศึกษาเพื่อหารือในประเด็นการพัฒนาและสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจด้านนวัตกรรม
และคณะที่ได้เดินทางมาร่วมงานประเพณีเดือนยี่เป็งของเราในวันนี้ แล้วก็การจัดงานประเพณียี่เป็งนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราจะสร้างให้เป็น
และดิจิทัลค่ะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองค่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ครับหลังจากนี้
หลังจากนั้นจะรับประทานอาหารเย็นที่
เราก็จะได้พอกอยขบวนกันต่อครับ
บริเวณตรงนั้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ยัง
ขอบคุณเจ้ายินดีเจ้านักเจ้านะเจ้า
จะไปที่วัดเจดีย์หลวงเพื่อชมงาน ต่อแสงหลวงด้วย
สักครู่นี้นะคะ
ต้อง
ค่ะ
ท่านต่อไปคือสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือนะคะเรียนเชิญ
ถือว่าเป็น มีความสวยงามมากๆกับประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ของเราครับ
มนชัยคงเกียรติก้องนะคะท่านรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะได้ให้เกียรติมอบเกียรติบัตรนะคะและเรียนเชิญผู้แทนของทางสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือ
ใช่แล้วค่ะซึ่งทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีที่เดินทางถึงวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร จะได้ทำการสักการะพระพุทธรูปหลวงพ่อสมปรารถนาค่ะ
รับเกียรติบัตรด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ที่บริเวณอุโบสถโบราณของวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ถวายสักการะ พระกิตติวิมลค่ะ เจ้าอาวาสวัดเจดีย์หลวงวรวิหารด้วยนะคะ รวมไปถึงการหารือแนวทางการพัฒนาศักยภาพ ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ถือว่าเป็นภารกิจที่แน่นมาก แล้วก็ท่านนายกก็
ใช่ค่ะ
ตั้งใจที่จะมาร่วมประเพณียี่เป็ง แล้วก็ จะได้สนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ ในเรื่องของ ประเพณียี่เป็ง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับแล้วก็ยังชมการแสดงต่อยอดแสงหลวงบวงสรวงมหาเจดีย์ประเพณียี่เป็งประจำปี
ขอบพระคุณนะคะท่านรองปลัดเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยครับ
ใช่แล้ว